เฮาขายกิโลเท่าไหร่
กิโลละ 100 ค่ะ
กิโลละ 100
จ้ะ
เอาสมมุติว่าบ่าวยุทธสั่งกิโลหนึ่ง สั่ง 100 นี่เนี่ย มันจะได้
ประมาณเก้าต้น
เก้าต้น
10 ต้นค่ะ เก้าต้น
เก้าต้น 10 ต้น ป๊าด อยู่นี่มีอีกต้นนี่
อันนี้ 270 ค่ะ ต้นหนึ่ง 270 ขายได้อยู่ประมาณ 3,000 นี่แหละ หันขายเบิดตัว กลับมาอยู่บ้านเลยค่ะ
อยากกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยต้องลงทุน
ครับ
ค่ะ อยากกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็เลยหาแนวเฮ็ด สิเฮ็ดอีหยังดี
คันกลับมาเฮ็ดตัวนี้ ค่ะ ตัวที่เฮาถนัดบ่เนี่ย
ตัวนี้ถนัดค่ะ
ถนัด ถือว่าตลาดไปได้ดีบ่
ก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่ว่าติ
ดีอยู่
พอขายบ่
พอขายอยู่ <laughs> ก็พอดีอยู่
พอดีอยู่
ค่ะ เริ่ม
หกแปลงหรือว่าหกแปลงที่เฮาลงนี่ เบิดตลอดบ่ในการ
เบิดตลอด
เอาไปให้พี่น้องนี่
ค่ะ เบิดตลอด
เบิดตลอดเลย
เพราะว่าหนูสิขายก่อนผักสิออกประมาณ 10 มื้อนี่ หนูสิโพสต์แล้วเด้ค่ะ
ครับ
โพสต์แล้วเพิ่นก็สิเข้ามาสั่งจองกันไว้
เอาทางออนไลน์บ่
ค่ะ แม่นค่ะ ทางออนไลน์
น้องเปรี้ยวสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ คิดถึงเด้อจึงมาหา
ค่ะ
นะครับผม เป็นยังไงบ้าง สบายดี
สบายดีค่ะ
แนะนำตัวแน่ แนะนำพี่ให้พี่น้องได้ฮู้จักแน่
ชื่อเปรี้ยวค่ะ สวนี ภูมิรุณค่ะ อยู่บ้านสำโรง ตำบลสำโรง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับผม โอ้ อยู่ต่อหน้านี่เป็นยังไงนี่ คือยังเฮ็ดสวยเฮ็ดงามแท้
ค่ะ เป็นผักสลัดค่ะ
ผักสลัดติ
หลายอย่าง
โอ้
ผักสลัดหลายอย่าง
ชื่อเสียงโด่งดังพี่น้องในโลกโซเชียล แล้วก็ชื่อเสียงโด่งดังในอำเภอนะครับ บ่าวยุทธอดใจบ่ไหวก็เลยต้องมาเยี่ยมมายาม มาเอาความรู้ไปฝากพี่ฝากน้องนะครับ น้องเปรี้ยวปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
27 ค่ะ
27 ปี น้องเปรี้ยวถามแน่ เป็นหยังคือเลือกกลับมาเฮ็ดแปลงเกษตรเฮ็ดผักแบบนี้อยู่บ้านเจ้าของ
ก็แบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่กำลังนิยมค่ะตอนนี้
ครับ
สำหรับวัยรุ่น
ครับ
ที่อยากกลับมาเฮ็ดเกษตรแล้วก็บ่ได้ขุดแปลงยาก เฮ็ดแบบนี้ง่าย
ง่ายว่าติ
ค่ะ สะอาด อ๋อ เฮ็ดง่ายค่ะ วัยรุ่นแบบเนี้ยเขาฮิตกัน
ครับผม
ค่ะ เลยกลับมาเฮ็ด
ครับ เดี๋ยวน้องเปรี้ยวก่อนที่ถามหรือว่าก่อนที่ไปนี่ อยากฮู้จักคำว่าชื่อสวน สวนสไตล์ข่อยนี่ ที่มาที่ไปของชื่อสวนนี่เป็นมาจังใด
ชื่อสวนก็แล้วแต่สิเฮ็ดไปค่ะ
เดี๋ยว <laughs> สวนสไตล์ข่อยนี่คือ แล้วแต่ข่อย
แม่นค่ะ แล้วแต่สิเฮ็ดไป
โอ้ ค่ะ แล้วแต่สิเฮ็ดไปติ
ค่ะ แล้วแต่สิเฮ็ดไป อ๋อ อยากเฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดไปค่ะ บ่มีสูตร บ่มีหลักสูตร
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดมาจักปีแล้วครับเนี่ยน้องเปรี้ยว
อันตัวนี้เพิ่งเริ่มได้ 3-4 เดือนนี่แหละค่ะ ตัวนี้ผักสลัดค่ะ
3-4 เดือนติ โอ้ ในเนื้อที่จักไร่นี่
บ่ถึงไร่ค่ะ
บ่ถึงไร่
มีอยู่หกโต๊ะเอง
หกโต๊ะเองติ
ค่ะ
นี่พี่น้อง อย่างที่บ่าวยุทธมองเห็นนี่ ประมาณหกโต๊ะ
หกโต๊ะค่ะ ความกว้างก็
เขาเอิ้นผักหยังน้องเปรี้ยว
ผักสลัดค่ะ ผักสลัดไฮโดรโปนิก ผักกาดหอม
ผักสลัดไฮโดรโปนิกระบบหยัง
ค่ะ ระบบน้ำวน
ระบบน้ำวน
ค่ะ ระบบน้ำวน
เอาความเป็นมาเป็นมาจั่งใดเฮาค่อยได้มาเฮ็ดสลัดระบบน้ำวนแบบนี้
กะที่แรกกะได้ไปศึกษามาอยู่ค่ะ
ครับ
ศึกษาเรียนจบมาเนี่ยแหละ
ครับ
กะเฮ็ดงานวิจัยตัวนี้มาค่ะ แต่ว่าเฮ็ดเป็นระบบน้ำนิ่ง
ครับ
หนูก็ได้ลองเฮ็ดแล้วรอบแรกระบบน้ำนิ่ง แต่ว่าผลผลิตมันได้น้อยค่ะ
ครับ
ผลผลิตได้น้อยก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นน้ำวนตัวนี้ค่ะ
ครับ
ผลผลิตหลายขึ้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อยลงค่ะ แต่ว่าสิไปเปลืองอยู่ค่าไฟ
เปลืองค่าไฟติ
ค่ะ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
เป็นผักสลัดระบบน้ำวนครับพี่น้อง นี่ ยกสูงแบบนี้เลย
ค่ะ
อ๋อ เป็นรางบ่
เป็นรางค่ะ
เป็นรางน้ำติ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวยุทธสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่านะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ โครงสร้างเป็นแบบใดนะครับ เฮามีเฉพาะน้ำวนบ่ มีแบบปลูกใส่ดินมีบ่
ปลูกใส่ดินก็กำลังสิมีค่ะ บ่ทันได้ปลูกตอนนี้
อ๋อ ในดินก็มี
เตรียมแปลงไว้อยู่ค่ะ
ผู้ใดบ่ถนัดเรื่องดิน เอ้ย ผู้ใดบ่ถนัดเรื่องไอ้น้ำวนก็มีเรื่องดินนะครับ ผู้ใดบ่ถนัดเรื่องดิน สะดวกน้ำวนก็มีนะครับ เดี๋ยวสิเอาความรู้ไปให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็เรียนรู้ไปนำกันนะครับผม เอ้า น้องเปรี้ยว อันนี้มันเฮ็ดยากบ่
ตัวนี้บ่ยากค่ะ
ถามอีหลี
บ่ยาก บ่ยาก
แม่นบ่
เฮ็ดง่าย
ง่าย
ๆ ง่ายๆ สำหรับผู้เฮ็ดเป็นเด้
แม่นบ่
สิว่าหนูเฮ็ดเป็นแล้วมันก็เว้าว่าง่าย มันก็ถืกอยู่
ครับ
<laughs> ค่ะ ผู้เฮ็ดบ่ทันได้เป็นก็ยากแน่อยู่ค่ะ
ครับ เฮาจำเป็นต้องมีความรู้ก่อนบ่น้องเปรี้ยว
จำเป็นค่ะ จำเป็น
จำเป็นแม่นบ่
อันนี้จำเป็นหลาย
จำเป็นหลาย อันดับแรกเลยเนี่ย เอากันว่ามีความจำเป็นในเรื่องของการเฮ็ดผักแบบนี้นี่ ความรู้อิหยังคือสำคัญ
เรื่องปุ๋ยค่ะ
เรื่องปุ๋ยแม่นบ่
เรื่องปุ๋ย เรื่องโรคแมลงนี่แหละสำคัญค่ะ
อ๋อติ
ค่ะ ปุ๋ยตัวนี้ถ้าสูงหลายผักก็บ่งาม ต่ำหลายก็บ่ดีค่ะ มันต้องมีเครื่องวัดอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่ ตัวเนี้ยที่อยู่ในถังน้ำตัวนี้
ครับ สูงหลายก็เป็นหยังก่อ
สูงหลายก็บ่งาม น้อยหลาย
สูงหลายบ่งาม
ต้องพอดี
น้อย ต้องพอดีพอดี
ค่ะ พอดี
ครับผม ปุ๋ยคือสำคัญ เพราะว่ามันใส่ในเรื่องของระบบน้ำเนาะ
ค่ะ
ระบบน้ำ แล้วในเรื่องของโรคเด้ โรคต่างๆ แมลง
โรคและแมลงต่างๆ เด้ ก็ต้องระวังสังเกตเอาตลอดค่ะ ทุกมื้อต้องหมั่นขยันเดินเบิ่ง
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เรื่องแสง
เรื่องแสงอีก
ค่ะ แสง อุณหภูมิอากาศของมันเนี่ยต้องจำเป็นค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันเอื้อกันสามอย่างสี่อย่างนี่
แสง
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ค่ะ โรคและแมลง
โรคและแมลง
ค่ะ
คันคุมสามอย่างนี้ได้
ค่ะ ก็ได้ผลดี
ล่ำซ้ำเลย
ค่ะ ส่วนมากอากาศบ้านเฮามันก็บ่ดี มื้อฮ้อนก็ฮ้อนหลาย
ครับผม
สแลนต้องได้เปิดปิดค่ะ จั่งมื้อจั่งซี้ก็ได้เปิดออก
ครับ นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดยกสูงเลย เดี๋ยวสิไปถามโครงสร้างนำ เอ้า ก่อนที่สิเฮาไปเบิ่งไอ้โครงสร้างหยังต่างๆ นี่ ถามก่อนว่า ปลูกอันนี้พอขายบ่
พอขายอยู่ค่ะ
พอขายอยู่หกแปลงนี่นะ
พอขายอยู่ เพราะว่าหนูเพิ่งเปิดสวนใหม่
ได้จักเดือนแล้ว
ลูกค้าก็ยังบ่ทันได้หลาย ได้ 3 เดือนค่ะ
3 เดือนแล้ว
ค่ะ เพิ่งขายผักได้สองรอบเอง
สองรอบ
ค่ะ
สองรอบนี่เหลือบ่หรือว่าเบิด
เบิดค่ะ เบิด
เบิดนะ
เบิด
เบิ่งพี่น้อง หกแปลงนี่เบิดเด้
รอบละสามโต๊ะนี่ค่ะ เก็บเดือนละสองเทื่อ
เดือนละสองเทื่อ
ค่ะ
ส่วนมากกลุ่มลูกค้าเฮานี่เป็นกลุ่มแบบใด
กลุ่มข้าราชการค่ะ แล้วก็แม่ค้าสลัดโลส่วนหลาย
อันนี้อยู่นาเชือกเด้พี่น้อง สารคามเด้ เป็นโซนภาคอีสาน แต่
อยู่สารคามเด้อค่ะ เอฟซีเก่าๆ จะหลงไปขอนแก่นเด้อ หนูออกจากหั้นแล้วเด้
<laughs> อ๋อ เอาแล้วผักที่เฮามีในแปลงของเฮานี่มีผักอีหยังแน่
มีหลักๆ ก็เป็น
เช่นนี่ อันนี้เขาเป็นผักหยัง
สลัดกรีนคอสค่ะ
กรีนคอส ค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงนี่เด้
อันนี้บัตเตอร์เฮดค่ะ
บัตเตอร์เฮด
อันนี้เรดโอ๊ก
เรดโอ๊ก
ค่ะ ด้านหลังพี้ก็เป็นกรีนโอ๊ก
อ๋อ เป็นกรีนโอ๊ก
ค่ะ ท่านใหญ่
มีจักชนิดในแปลงเฮานี่
สามสี่ชนิดค่ะ
สามสี่ชนิด สามสี่ชนิดพี่น้อง เฮาลงพร้อมกันบ่เปรี้ยวหรือว่าจั่งใด
เป็นรอบค่ะพี่
เป็นรอบติ
รอบละสามโต๊ะ ถ้าลงพร้อมกันเทื่อเดียวอ่ะ มันสิบ่ได้มีขายตลอด
อ๋อ แล้วระยะห่างดิ ระยะห่างของการลงแปลงดิ
หนูก็ 15 มื้อหนูก็ลงเทื่อหนึ่ง 15 มื้อก็ลงเทื่อหนึ่งค่ะ
ต่อชุดนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าต้นกล้าหนูต้องรออนุบาล 15 มื้อจั่งสิมาลงนี่ได้
ครับ
ค่ะ หนูก็นับเป็นรอบ 15 มื้อเอา
แสดงว่าเปรี้ยวเฮ็ดแปลงผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำวนนี่ เปรี้ยวก็ต้องสร้าง เขาเอิ้นหยัง สร้างโลกโซเชียลให้พี่น้องได้ฮู้จักแม่นบ่
แม่นค่ะ
อ๋อ
ต้องมีโลกโซเชียล
ครับผม
ก่อน
เอา นี่พี่น้อง <coughs> สามารถอยู่ได้นะครับผม เด็กวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ เอา น้องเปรี้ยวมาพาพี่น้องมาเบิ่งโครงสร้างในโครงสร้างนี่
ได้ค่ะ
ต้องประกอบไปด้วยหยังแหน่ฮะ ที่พี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดนำ เริ่มต้นง่ายๆเลยนี่ นี่พี่น้อง แปลงที่กำลังเฮ็ดใหม่ๆนี่ อันนี้เพิ่นทำหน้าที่หยังนี่เปรี้ยวนี่
ตัวใดค่ะ
นี่แหละถังน้ำนี่
อันนี้เป็นถังปุ๋ยค่ะ
ถังปุ๋ยติ
ไว้สำหรับ
เฮ็ดจั่งใด
กะใส่น้ำเข้าไปในนี่ เฮาก็ผสมปุ๋ยค่ะ แล้วก็วัดค่าปุ๋ย ปุ๋ยที่ดีก็อยู่ประมาณ 1,200 ถึง 1,300 ค่ะ ค่าปุ๋ย
เฮาเอาปุ๋ยผสมในนี่เลย
ผสมในนี่เลยค่ะ
อ๋อ นี่คือเป็นหม่องเก็บปุ๋ย
แม่นค่ะ
อ๋อ เป็นถังบ่อซีเมนต์นี่พี่น้อง อันนี้ที่เขาไหลออกนี่คือหยัง
อันนี้ นี่มันสิเป็นปั๊มค่ะ ปั๊มน้ำอยู่ในนี่เด้
อ๋อ นี่ปั๊มน้ำเนี่ย
ค่ะ ปั๊มน้ำอยู่ในนี่
ครับ
ปั๊มตัวนี้ก็สิมีหน้าที่ดูดขึ้นไปนำสายยางตัวนี้
ใส่ขึ้นไปไหนครับ
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่ ผ่านท่อเนี่ย
ตัวนี้ขึ้นไปปู๊นข้างบน แล้วก็กระจายออกค่ะ ไหลลงมา ไหลลงมา มารวมนี่ก็ตกลงนี่ ก็วนกันไปมา
ตัวนี้แสดงว่าต้องมีความลาดเอียงแม่นบ่
แม่นค่ะ ต้องตั้งลาดเอียง 3 องศา
3 องศาเตี้ย ค่ะ ไปเบิ่งพี่น้อง
3 องศา
อันนี้คือปั๊มดูดน้ำ เขาสิวนในนี่
ค่ะ
เวลาเติมปุ๋ยเขาเติมในนี่
ค่ะ
เติมในนี่เลย
น้ำลดกะเติมในนี่
อ๋อ น้ำลดก็เติมในนี่
ค่ะ
ไปเบิ่งครับ เอาแล้วโครงสร้างนี่เด้ ต้องเฮ็ดสูงหน่อยหลายปานใด
อันนี้โครงสร้างหนูสั่งสำเร็จมาเด้อค่ะนี่ โต๊ะนี่สั่งสำเร็จมาเขาก็ยกมาให้เลย
ครับ
ความกว้างมันอยู่ 2 เมตร
2 เมตร
ค่ะ ความยาว 6 เมตร
ครับ
ค่ะ อันนี้ถ้าผู้ใดสนใจก็ 3,500
อ๋อ
3,500 บ่รวมค่าส่งค่ะ
โครงสร้างสำเร็จรูป ไปเบิ่งด้านนี้ครับ
สำเร็จรูป
คันผู้ใดเฮ็ดเองก็ได้
เฮ็ดเองก็ได้ แต่ว่าหลายกว่านั้น
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นโครงสร้างสำเร็จนะครับ อ่ะ อันนี้รางนี่เด้น้องเปรี้ยว
รางตัวนี้ เป็นรางปลูกแบบที่ว่าเป็นพื้นน่ะเรียบอะค่ะ
สำเร็จคือกันติ
สำเร็จคือกัน บางเจ้าเขาเจ้าก็เอาท่อ PVC ก็ได้คือกันค่ะ
อ๋อ
ท่อ PVC หนูเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายอยู่
ไอตัวรางนี่ คันเฮาซื้อสำเร็จก็มี
มีค่ะ เฮ็ดเอาเองก็ได้
เฮ็ดเอาเองก็ได้
จ้ะ
หรือแล้วแต่พี่น้องที่มีวัสดุ
ค่ะ แล้วแต่ความสะดวก
แล้วแต่ความสะดวกของผู้ใดของไผมันนะครับผม แล้วที่นี่เด้ที่น้องเปรี้ยวจับอยู่นี่คือหยัง
ตัวนี้เป็น เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ
ตัวจ่ายน้ำบ่
ตัวจ่ายน้ำ
ตัวจ่ายน้ำ หัวจ่ายน้ำพี่น้อง
หัวจ่ายน้ำ
นี่
ที่เฮาสูบขึ้นมาจากพุ้น
อันนี้คือท่อนี่คือมาจากที่ดูดน้ำมาแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ ที่ดูดน้ำขึ้นมาจากปั๊มตัวนั้นดูดขึ้นมานี่ก็กระจาย
กระจายไป
กระจาย
อ๋อ นี่ตัวเป็นตัวปรับ เป็นตัววาล์วติ
แม่นค่ะ วาล์วปรับน้ำ
เฮายกขึ้นได้บ่
ตัวใดพี่
ยกตัวนี้ขึ้นแม่น อ๋อ นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่น้ำสิไหลแบบนี้ครับนี่
เอ้า หัวนี่คือบ่ไหล
อ๋อ นี่ นี่จะไหลแบบนี้ครับ
นี่ค่ะ ไหลหน่อยๆนึงค่ะ เป็น
บ่ไหลหลาย ฟิล์มผ่าน เขาก็สิวนอยู่จังซี่ตลอดแม่นบ่
แม่นค่ะ
ตัวนี้คือตัวที่รับน้ำ
หัวจ่ายน้ำออกมาแต่ละสาย
ส่วนตัวนี้เป็นวาล์วนะครับ
ค่ะ
โอ้ แสดงเขาต้องใส่ไฟเบิดต่อเบิดมื้อเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ ใส่ไฟตลอด
ครับ
ตัวนี้ใส่ไฟฟ้า
นี่คือโครงสร้างนะพี่น้อง อันนี้ความยาวนี่แล้วแต่เฮาสิหารางมาแม่นบ่ในเรื่องของโครงสร้างนี่
รางสำเร็จนี่มันเป็น 6 เมตรอยู่แล้วค่ะ
6 เมตรอยู่แล้วติ
6 เมตรอยู่แล้ว
อ๋อ
เพียงแค่ว่าเฮาสิใส่หลุมถี่หลุมห่าง อันนี้สั่งได้ค่ะ
เอาติแบบใด
หลุมถี่ สมมุติว่าเฮาสิซื้อมาปลูกผักขึ้นฉ่ายหรือผักชีจังซี้ เฮาก็สั่งเขาเฮ็ดถี่ก็ได้ เจาะถี่ก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้มันสำหรับปลูกผักสลัด มันก็เลยห่าง เส้นหนึ่งสิปลูกได้ 30 ต้น
ครับ ถี่ห่างเนี่ยมันมีส่วน ผลดีกับผักเฮาบ่ หรือว่ามันมีผล
ก็มีผลแหละค่ะ อันนี้ถ้ามันถี่ ต้นมันก็สิสูง
จังได๋
ถ้ารูหม่องเนี่ยมันถี่มันก็สิต้นสูงค่ะ
อ๋อ เนี่ยถ้าเกิดถี่เขาสิสูง เป็นหยังเขาคือสูง
มันเบียดกัน
อ๋อ มันเบียด
มันเบียดกันขึ้นหาแสง ธรรมชาติของผักของพืชค่ะ
ครับผม ถ้าเกิดห่างเด้
ถ้าเกิดห่างมันก็เปลืองพื้นที่หลาย อ๋อ ค่ะ ต้องเอาพอดีสำหรับของเขานี่แหละ
อันนี้ความห่างของน้องเปรี้ยวเท่าใดนี่
อันนี้สิว่าอยู่ประมาณ 20 เซนบ่ค่ะ
20 เซนติ
อันนี้มันสำเร็จมาแล้วแหม
ครับ
สำหรับผักสลัด
โอ้ นี่พี่น้อง งามหลายครับนี่ อันนี้นี่ผักเขาได้จักเดือนแล้วนี่
ได้ 30 มื้อค่ะ
30 มื้อ
หนูสิเก็บวันที่ 20 นี่
แสดงว่ามีพี่น้องจองไปเบิดแล้ว
มีคนจองแล้วค่ะ ตัวนี้
จองเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอาเริ่มต้นเลยน้องเปรี้ยว
ค่ะ
ไปดูตั้งแต่การเพาะเมล็ดเลย
ได้
นะครับ เอาขั้นตอนวิธีการเฮ็ดเลย ตอนนี้พี่น้องฮู้โครงสร้างแล้วนะครับ คันพี่น้องผู้ใดมีอุปกรณ์สามารถเฮ็ดเองได้ก็ลดต้นทุนไปได้เนาะน้องเปรี้ยวเนาะ
แม่นค่ะ ลดต้นทุนได้ หรือว่ามันสิหลายกว่าเก่า <laughs> หนูว่า
เออ ปัญหาที่น้องเปรี้ยว
อันเฮ็ดเองอะว่ามันสิหลายกว่าเก่าพุ่นติ
คือน้องเปรี้ยวที่น้องบอกว่าปัญหาที่เจอคือในเรื่องอากาศ อากาศบ้านเฮามันเป็นจั่งใด
อากาศบ้านเฮามันร้อนค่ะ มื้อใดร้อนก็ร้อนแฮง บัดทีนี้ผักมันก็สิรั้ง มันก็สิยุบลงไป สแลนนี่สำคัญเด้อค่ะ ตัวเนี้ยสำคัญเลย
อ๋อ น้องเปรี้ยวซอยเขาจั่งใด
มื้อใดแดดออก จั่ง 3 โมงเช้านี่ คือจั่งสิแดดแฮงนี่หนูปิดเลย
ปิดเลยติ
เพราะว่าถ้าบ่ปิดใบมันสิไหม้ ใบขอบๆ ใบสิไหม้ค่ะ ช่วงประมาณ 4 โมงแลงหนูจั่งมาเปิดอีกเทื่อนึง
ครับ
เป็นหยังคือเปิดปิดแบบนี้ว่าติ
แม่น
ถ้าเฮาบ่เปิด มันก็สิยืด หันเฮาปิดไว้ตลอด เป็นหยังคือบ่ปิดไว้ตลอดนี่ ปิดไว้ตลอดจั่งซี้ก็บ่ได้เด้ค่ะ ต้นสิยืด
ต้นเขาสิยืดสูงขึ้น
แม่นค่ะ แสงบ่เข้า
เอา ยังยืดด้วยแฮงดีบ่แม่นติ
บ่แล้ว
ติ
ทรงมันบ่งามค่ะ
อ๋อ ทรงบ่สวย
ทรงบ่สวย
เฮาก็เลยต้องมีการปิดๆ เปิดๆ แบบนี้
ค่ะ ปิดๆ เปิดๆ ต้องเบิ่งแต่ละมื้อ
อ๋อ
บ่มีหลักสูตรดอกตัวนี้ ขึ้นอยู่กับเฮา
ขึ้นอยู่กับการสังเกตของเจ้าของเอง
ค่ะ สังเกตเอา
ครับ แล้วคันฝนเนี่ยน้องเปรี้ยว
ฝนก็บ่มีปัญหาค่ะ ของหนูนี่ผ้ายางอยู่ ถ้าละอองเข้ามาก็บ่เป็นหยังค่ะ
ครับ อันนี้คือเฮาสั่งซื้อมาแม่นบ่
แม่นจ้ะ
พลาสติกนี่มันบอกพี่น้องได้บ่ว่ามันต้องใส่ความหนาอิหยังจั่งใด
อันนี้ของหนูหนา 100 ไมครอน เพราะว่ากันฝนอย่างเดียวค่ะ
กันฝนอย่างเดียว
ไว้กันฝนอย่างเดียว บ่ได้กันแสง UV อีหยัง กันฝนอย่างเดียวตัวนี้
อันนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องบ่กับเรื่องของแสงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาเอาพลาสติกที่มีคุณภาพดีกว่านี้ กันแสง UV อิหยังต่างๆ ที่น้องเปรี้ยวเว้าเนี่ย มันมีผลกระทบกับผักเฮาบ่
ก็มีอยู่เด้ค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ เพิ่นก็บางเจ้าก็ใส่ 200 ไมครอน ความหนามันก็สิหนาขึ้น แสงก็สิผ่านน้อยจั่งซี้แหมค่ะ
ครับ บัดนี้ข้อดีของผักเฮาเด้
ข้อดีมันก็เพิ่นก็สิได้ใส่สแลนตัวเนี้ยลดลงอีก
อ๋อ
จากของหนู อันนี้แสงผ่าน 100 เปอร์เซ็นต์ หนูก็ใส่สแลน 80 เลย เพราะว่าแสงมันผ่านหลาย
อ๋อ
ค่ะ แต่ถ้าของเพิ่นใส่ 200 ไมครอน แสงผ่านน้อย
ครับ
ก็ใส่สแลนอยู่จั่ง 60 50 ก็ได้
ครับ
ประมาณเนี้ยค่ะ
สแลนนี่ต้องจำเป็นบ่ต้องเป็นสีดำหรือเป็นสีเขียวได้บ่
สีเขียวบ่ได้ สีเขียวหนูลองแล้วมันยืด แสงมันก็ผ่านหลายคือกันเนี่ย ตัวเนี่ยเห็นบ่ หนูใส่สีเขียวแล้วผักมันยืด
อ๋อ นี่พี่น้อง
ค่ะ
นี่โซนพุ้นครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งให้เบิดเลย
ตัวนั้นทันได้มุงหลังคา
นี่ครับ แล้วทีนี้เรื่องของความสูงเด้ ความสูงของพื้นหรือว่าโครงสร้างเด้เปรี้ยว
ตัวนี้ประมาณเท่าใดหนูบ่ได้ถาม
มันจำเป็นต้องส่ำนี้บ่ หรือว่าแล้วแต่เฮา
ก็แล้วแต่เฮาค่ะ
แล้วแต่เฮาติ
จั่งซั้นหนูก็เฮ็ดสูงเลย
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง
แล้วก็ความสูงของไอ้ระหว่างถาดแปลงผักของเฮากับพื้น
โค้ง
ด้านบน โค้งด้านบนนี่เด้ มีส่วนบ่
ประมาณเมตรหนึ่งค่ะ มีส่วนคือกันสิ ถ้ามันต่ำหลายมันก็ฮ้อน
อ๋อ ต่ำหลายฮ้อน
ค่ะ ต่ำหลายฮ้อน สูงหลายก็ย้านลมพัดปลิว
โอ้ นี่พี่น้อง
ลมพาไป
<laughs> มันละเอียดเบิดทุกขั้นตอน
สูงหลายก็ย้านลมพาไปค่ะ ต่ำหลายก็ฮ้อน
นี่ บ่าวยุทธก็พยายามสิถามข้อมูลให้ละเอียดหลายที่สุดเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้หนูก็บ่ได้ตั้งธรรมดาเด้ หนูเทปูนใส่
เทปูนพร้อมติ
เพราะว่ามันอยู่นอก ลมมันสิพาไป
อ๋อ
ก็ได้ล็อกไว้อย่างดีค่ะ
สภาพอากาศบางอย่างควบคุมบ่ได้พี่น้อง
ค่ะ ควบคุมบ่ได้
ฝนแฮง ลมมานะครับ เอามาเบิ่งขั้นตอนการปลูก การปลูกนี่น้องเปรี้ยวเฮ็ดจั่งใดแน่ อันดับแรกเฮาเลยนี่
อันนี้เป็นถาดเพาะเมล็ดค่ะ
ถาดเพาะเมล็ด
ค่ะ ก่อนสิเพาะเมล็ดหนูก็ได้เอาเมล็ดนี่ไปแช่ลงในน้ำก่อนเด้ค่ะ
เอาเมล็ดแช่ลงในน้ำ
ค่ะ แช่น้ำ
น้ำนี่เฮามีธรรมดา ส่วนผสมบ่
บ่ค่ะ น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละ
น้ำอุ่นหรือน้ำร้อน
น้ำประปาธรรมดาเฮา
น้ำเย็นธรรมดานี่ติ
ค่ะ อ๋อ ก็ใส่แก้ว เอาน้ำใส่แก้วแล้วก็เทเมล็ดลงไปค่ะ
ครับ
เทเมล็ดมันก็สิลอยอยู่หั่นแหละ ประมาณคืนหนึ่งมันก็สิออกฮาก
ครับ
ค่ะ ออกรากแล้วหนูก็มาจิ้มใส่ตัวนี้ มาจิ้มใส่ทีละเม็ดทีละเมล็ดเนี่ยค่ะ
ไอ้ช่องละเมล็ดเนี่ย
แม่นค่ะ อันนี้ก็ใช้ <laughs> สมาธิหลายอยู่ดิ ตัวนี้ยาก
ครับ อันนี้เฮาต้องเฮ็ดช่วงไหน ช่วงเช้าหรือว่าช่วงกลางคืนหรือว่าช่วงใดก็ได้
ช่วงใดก็ได้ค่ะ
ช่วงใดก็ได้
ที่เฮาว่าง ก็คือว่าเฮาต้องตั้งไว้ว่าประมาณคืนหนึ่งนี่มันสิออกฮากแล้วค่ะ
ครับ
ถ้ามื้อต่อมาพี่บ่มีเวลามาเฮ็ดใส่แบบเนี้ย ฮากมันก็สิยาว ก็สิถิ่มไปซื่อๆค่ะ
อันนี้ บัดทีนี้อยู่ในถาดเพาะของเฮานี่โดนปานใด
หนูก็สิจิ้มใส่ในนี่ แล้วก็เอาออกรับแสงเลยเด้อค่ะ บ่ต้องเอาไปใส่ในที่มืด บางฟาร์มเขาก็บอกว่าเอาไปใส่ในที่มืด
ครับ
ก็บ่ต้องเอาไปใส่ค่ะ ถ้าเฮาจิ้มแล้วก็เอาออกมารับแสงแบบนี้ได้เลย เพราะว่าต้นมันสิยืด ต้นมันสิบ่งาม
ครับ
ก็เอามาใส่นี่แล้วก็ผสมปุ๋ยค่ะ ผสมปุ๋ย เนี่ย ตัว AB ใส่ประมาณจัก 2 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรก็ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาเทลงนี่ล่ะ อนุบาล 15 มื้อ
15 วัน
15 มื้อค่ะ
อ๋อ 15 วันแล้วเฮาค่อยย้ายบ่
ค่ะ 15 มื้อเฮาก็จั่งค่อยย้ายลงปลูกตัวนั้น
ครับผม 15 มื้อได้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ของเฮาได้จักมื้อแล้ว
อันนี้วันที่เท่าใด ตั้งแต่วันที่ 9 โอ้ ป้ายมันออกแล้ว ตั้งแต่วันที่ 9 อะค่ะ
ครับ
ตัวนี้
อยู่ในแปลงเพาะนี่ แปลงถาดนี่พี่น้อง 15 มื้อ อ่ะ หลังจากได้ 15 มื้อเลยได้น้องเปรี้ยวไปทางไหนต่อ
15 มื้อก็ย้ายลงปลูกได้เลยค่ะ
ย้ายลงนะครับ
เฮาก็เตรียมราง จากที่เคยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
ก็เตรียม
อ๋อ เตรียมราง
ค่ะ เตรียม
ตอนแรกคือบ่ทัน รางก็คือวางอยู่จั่งซี้คือเก่า
แม่นค่ะ
วาง อันนี้คือ
ก่อน ล้างทำความสะอาดแล้วก็วางไว้ก่อน ตากแดดก่อนค่ะ
อ๋อ ต่อมาก็คือเตรียมราง
เตรียมราง
ครับ
ค่ะ เตรียมปลูก
ครับ
ก็ผสมปุ๋ยในตัวนั้น ก็เซตระบบน้ำระบบปลูกเฮาเรียบร้อย น้ำไหลทุกช่องบ่ก็เบิ่งค่ะ
ครับ
น้ำไหลผ่านทุกช่องบ่ได้แล้วเฮาก็เอาจากตัวนั้นมาลงค่ะ นี่มันก็สิเป็นฟองน้ำแบบนี้ ฉีกเป็นก้อนแบบนี้ค่ะ
ครับ
เฮาก็วางลงเลย บ่ได้ใส่ถ้วยปลูกตัวนี้
แล้วเฮาได้ปิดเขาบ่ ตามหลุมนี่เฮาได้ปิดเขาอีกบ่ หรือว่าปล่อยสิเลย
บ่ค่ะ ก็ปล่อยแบบนี้ล่ะ
ครับ เอาปล่อยแบบนี้เลย
ค่ะ
ระดับน้ำนี่เฮาต้องเปิดหน่อยหลายปานใดหรือว่า
ก็เฉลี่ยกันค่ะ
เฉลี่ยกัน
ถ้าตัวนี้เปิดแฮงหม่องนั้นก็สิบ่ไหล เฮาก็ต้องปรับเอา
อ๋อ จำเป็นบ่ต้องให้มันท่อกัน
บ่จำเป็นค่ะ ขอแค่ให้มันไหลผ่านทุกช่อง
ครับผม
ขอแค่มันบ่แห้ง
ครับ บัดทีนี้ หลังจากที่เฮาให้น้ำเขานี่
ค่ะ
การเติบโตของผักเขานี่ มันต้องเพิ่มขนาดของปุ๋ยหรือว่าปริมาณของปุ๋ยบ่
ของหนูบ่ได้เพิ่มค่ะ ของหนูใส่ 1.2 อยู่ตลอด
อยู่ตลอดเลย
ค่ะ
จนกว่าสิเฮาเก็บขายน่ะ
จนถึงอายุประมาณ 20 มื้อค่ะ ช่วงส่ำนี้หนูสิเซาใส่ปุ๋ยแล้ว หนูสิ
โอเค
ค่ะ หนูสิเติมเฉพาะน้ำเปล่า ถ้าน้ำมันล้นหนูก็ใส่เฉพาะน้ำเปล่า
ครับ
ค่ะ
พอมาลงจุดนี้ปุ๊บนี่ เขาต้องอยู่จักมื้อ
อีก
อยู่ตลอดเลย
30 มื้อ อีก 30 มื้อ
อีก 30 มื้อ
30 มื้อก็สิพร้อมเก็บค่ะ
รวมตัวที่อยู่ในแปลงถาด 15 มื้อบ่
บ่ค่ะ ตัวนั้น 15 มื้อ ตัวนี้ 30 มื้อ ก็รวมกันเป็น 45
45 มื้อ
รอบหนึ่ง
45 มื้อ ในระหว่าง 45 มื้อเนี่ย พอเอามาอยู่แปลงนี้ 30 มื้อนี่ เฮาต้องระวังอิหยังเขาเนี่ย
ระวังเรื่องแสงค่ะ เป็นอันดับหนึ่งเลยนี่ แสง
แสงติ
แสง อุณหภูมิ แล้วก็โรคและแมลงค่ะ
ครับ
แต่ว่าแสงสิหนักกว่าอยู่ดอก
หนักกว่าอยู่
แสงเฮ็ดยากค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้เฮ็ดยาก
เพราะว่า
แต่ถ้าหน้าหนาวนี่สบายเลย
หน้าหนาวนี่สบายเลยแม่นบ่
ค่ะ
อันนี้คือช่วงฟ้าปิดจังซี่ เฮาต้องเฮ็ดจังได๋เนี่ยน้อง
ก็เปิดสแลนไว้จังซี่
อ๋อ เปิดสแลนเลยเนี่ย
ถ้าขนาดเนี่ยหนูเปิดอยู่มันยังยืดอยู่เด้ค่ะ เนี่ย ทรงต้น นี่ค่ะ ปกติมันสิออกเป็นบานๆ เตี้ยๆ อันนี้มันขึ้นสูง ก็คือว่ามันครึ้มหลายมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้วค่ะ
ฟ้าครึ้ม
ค่ะ
แดดบ่ออกก็ส่งผลให้กับ
ต้นผัก
ต้นผักสูง อ๋อ คันแดดหลายน้องเปรี้ยวก็มี
สแลนปิด
สแลนปิดกันไว้อีก คันครึ้มจังซี่ก็คือเปิดสแลนหลักเลย
แม่นค่ะ
อ๋อ นี่เรื่องของแสงสำคัญเลยเนาะ แสงแม่นบ่
แสงสำคัญค่ะ
มีส่วนต่อทรงของต้นผักเฮา
แม่นค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าแสงหน่อยมันก็สิยืด
แสงหน่อยมันยืด
คันแสงหลาย
แสงหลายมันก็ใบแห้ง
ใบแห้งเหี่ยวอีก
ค่ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย แม่นง่ายๆ เด้อบัดใดอะ เสร็จแล้วในเรื่องของโรคเด้ โรคต่างๆ เด้
ส่วนมากสิเป็นเพลี้ยค่ะ
เป็นเพลี้ยติ
เพลี้ย
จังว่าเห็นน้องเปรี้ยวคือบ่ เฮาคือบ่เห็นอันกางมุ้ง
ตัวนี้หนูพอสิเบิ่งได้อยู่ มันยังน้อยอยู่ค่ะ
เอาติ
ค่ะ มันยังน้อยอยู่ แล้วก็มันเริ่มใหม่ มันยังบ่ทันได้มาคักปานใดค่ะ มาหนูก็ฉีดยาคือกันเด้ ใส่สารเคมีคือกันเด้ค่ะ
แม่นบ่
แต่ว่านับช่วงเอา
นับช่วงเอา
นับให้มันเป็นปลอดสารเอาค่ะ
ส่วนมากเขาสิเจอเป็นอีหยัง
เพลี้ยค่ะ
เพลี้ย
หนูเจอไปแล้วรอบนึง
ครับ
ที่มาปลูกใหม่ๆ มันแดดแฮงค่ะ เพลี้ยไฟ
ครับ
ฮ้อนหลาย มันนี่เพลี้ยไฟก็ลง หนูก็ซื้อยามาฉีดคือกันค่ะ
อ๋อ
ฉีดแล้วก็นับมื้อเอา
ครับผม นี่พี่น้อง อันนี้ได้จักมื้อแล้วครับน้องเปรี้ยว
อันนี้ได้ 10 มื้อแล้วค่ะ
10 มื้อ
ค่ะ
ทีนี้มาอยู่ข้างหลังน้องเปรี้ยวนี่ อันนี้เรดโอ๊ก
ตัวนี้ได้ 30 มื้อ รุ่นเดียวกันค่ะ สามแปลง
นี่รุ่นเดียวกันนี่พี่น้อง รุ่นเดียวกัน สวยงามครับตัวนี้
สิเก็บวันที่ 20 ตัวนี้
อันนี้ถือว่าสมบูรณ์บ่
สมบูรณ์ค่ะ
สมบูรณ์ติ
ก็ถือว่าดี
ถือว่าดีสมบูรณ์
ค่ะ
ขอเบิ่งความสมบูรณ์ของต้นก่อนเนี่ย
เนี่ยค่ะ ระบบรากมันก็สิบ่นั่นปานใด เพราะว่ามันฮ้อน
ครับ
มันฮ้อนหลายช่วงหั้น แต่ว่าก็ยังได้อยู่ค่ะ ก็ดีอยู่
ครับ อันนี้อันเฮาต้องเพิ่มปุ๋ยอีกบ่น้องเปรี้ยว หรือว่าพอแล้ว
บ่ค่ะ ตัวนี้หนูพอแล้ว
พอแล้วติ
พอแล้ว เพราะว่ามันสิได้เก็บแล้วค่ะ
เอาเหรอ เฮาบ่ต้องให้ปุ๋ยเขานี่ ก่อนที่สิเก็บผลผลิตนี่จักมื้อ
อายุผักลงจากนี้ได้ 20 มื้อ
ครับ
10 มื้อค่ะ อีก
ครับ
10 มื้อหนูบ่ได้เติมปุ๋ย
แล้วค่อยเก็บผลผลิต
แม่นค่ะ เพราะว่าคนถามหลายเด้ ปลอดสารบ่ จังซั่นบ่ จังซี่บ่
เออ แม่น
นี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่
<laughs> พยายามเฮ็ดอยู่
เออ แม่นพี่น้อง
ค่ะ
มันปลอดบ่ฮะนี่
มันก็ปลอดสารอยู่ค่ะ แต่ถามว่าอินทรีย์บ่ ก็บ่ได้เฮ็ดอินทรีย์เด้ค่ะ
ครับ
อินทรีย์กับปลอดสารแตกต่างกันเด้
จั่งใด
อันนี้ยังใส่สารเคมีอยู่ค่ะ
สารเคมีก็คือว่า ค่ะ สำหรับปุ๋ยสำหรับพืชที่เขากิน
สารเคมี ค่ะ แต่ว่าอยู่ในระยะที่ปลอดภัยอยู่ค่ะ
ครับ
แต่บ่ได้เป็น
ปลอดภัย อินทรีย์ บ่ได้ปลอดสาร
ค่ะ
นะครับ อินทรีย์เคมี
อินทรีย์ บ่ อินทรีย์ธรรมดานี่หนูบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดบ่ได้ค่ะ ครับผม เฮ็ดบ่ได้ดอกบ้านเฮานั่น
ครับ
แต่ข้าวยังใส่ปุ๋ยเลย
ความน่าสิเป็นห่วงในเรื่องของการเฮ็ดตรงนี้นี่ สามหลักๆ เลยคืออากาศ
ค่ะ
แดด
อากาศปุ๋ย
กับ
โรค โรค
โรคนะครับ ถือว่าส่ำนี้เฮาเฮ็ดสำเร็จไป
บ่ค่ะ ปรับยังบ่ทันได้ดี ที่ว่าหนูมาเติมปุ๋ยอยู่ในนี่ก็บ่ดีปานใด
ครับ
หนูว่าสิเฮ็ดถังรวมแล้วก็ปล่อยมานำท่อค่ะ หนูเดินท่อไว้แล้วล่ะ
อ๋อ
มันก็สิสะดวกกว่ากัน
บ่ต้องเติมทีเดียว บ่ต้องเติมมันบ่อย
บ่ต้องเติมหลายเทื่อ อันนี้ได้ย่างเช็คทุกมื้อเด้อค่ะ เช็คค่าปุ๋ยทุกมื้อยามมื้อเช้า
ครับ อันนี้คือเฮ็ดแบบไฮโดรโปนิกน้ำวนนะพี่น้อง มีรางสำเร็จรูป ลงทุนหลายบ่พี่ถามเลย
หลาย
หลายแม่นบ่
หลายค่ะ อ๋อ โตละ 8,500
ตัวละ 8,500 ค่ะ เป็นหยังคือกล้าลงทุนเปรี้ยว
อยากกลับมาอยู่บ้านเด้อค่ะ
อยากกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยต้องลงทุน
ครับ
ค่ะ อยากกลับมาอยู่บ้าน แล้วก็เลยหาแนวเฮ็ด สิเฮ็ดอีหยังดี
คันกลับมาเฮ็ดตัวนี้ตัวที่เฮาถนัดบ่เนี่ย
ค่ะ ตัวนี้ถนัดค่ะ
ถนัด ถือว่าตลาดไปได้ดีบ่
ก็ถือว่าดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่ว่าติ
ดีอยู่
พอขายบ่
พอขายอยู่ <laughs> ก็พอดีอยู่
พอดีอยู่
ค่ะ เริ่ม
หกแปลงหรือว่าหกแปลงที่เฮาลงนี่ เบิดตลอดบ่ในการ
เบิดตลอด
เอาไปให้พี่น้องนี่
ค่ะ เบิดตลอด
เบิดตลอดเลย
เพราะว่าหนูสิขายก่อนผักสิออกประมาณ 10 มื้อนี่ หนูสิโพสต์แล้วเด้อค่ะ
ครับ
โพสต์แล้วเพิ่นก็สิเข้ามาสั่งจองกันไว้
เอาทางออนไลน์บ่
ค่ะ แม่นค่ะ ทางออนไลน์
อ๋อ เฮาขายกิโลเท่าไหร่
กิโลละ 100 ค่ะ
กิโลละ 100
จ้ะ
เอาสมมุติว่าบ่าวยุทธสั่งกิโลหนึ่ง สั่ง 100 นี่เนี่ย มันจะได้
ประมาณเก้าต้น
เก้าต้น
10 ต้นค่ะ เก้าต้น
เก้าต้น 10 ต้น ป๊าด อยู่นี่มีอีกต้นนี่
อันนี้ 270 ค่ะ ต้นหนึ่ง 270 ขายได้อยู่ประมาณ 3,000 นี่แหละ หันขายเบิดโต
ตัวหนึ่ง 3,000 พี่น้อง ไล่เอาเด้อ พุ้นน่ะ นะครับ เอา พาพี่น้องฮู้เบิดทุกอย่างแล้ว <laughs> อันนี้แบบสะดวกสำบาย แต่ว่าลงทุน
ค่ะ ลงทุน ลงทุนรอบเดียว
ลงทุนรอบเดียว
สะดวกอยู่ หญ้าก็บ่ได้เสีย แปลงก็บ่ได้ขุด
ครับ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากที่ผักหมู่นี้แล้ว มันสามารถปลูกผักหมู่อื่นได้บ่
ได้คือกันค่ะ เป็น
ระบบน้ำตัวนี้นะ
แม่นค่ะ ขึ้นฉ่าย
เช่นหยังแน่
ผักชี
ผักชี
กวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ค่ะ กะเพราโหระพาหมู่นี้ก็ได้เด้ เพราะว่าหนูเคยลองเฮ็ดแล้ว
แม่นบ่
อยู่ฟาร์มใหญ่
ผักบุ้งได้บ่
ได้คือกันค่ะ
โอ้
ปลูกได้เกือบทุกชนิด เป็นพวกพืชระยะสั้น
ครับ
45 มื้อ 60 มื้อนี่ได้ค่ะ
เออ แต่คัน
แต่ถามว่าสิได้กำไรบ่ อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs>
ปลูกได้ทุกผักนั่นแหละค่ะ
ครับ
อันใดราคาถูกราคาแพงก็เบิ่งกันเอาค่ะ
ก็เบิ่งกันเอา
ค่ะ
นะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากปลูกผสมผสานก็ได้
ได้คือกันค่ะ
เออ ชนิดนี้ปลูกสลัด อีกชนิดหนึ่งก็เป็นหลายๆ อย่างก็ได้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบน้ำวน ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของปุ๋ย A ปุ๋ย B
แม่น
นะครับผม แล้วก็สะดวกสำบายเนาะ
ได้